น้องลิซ่าดุดันไม่เกรงใจใคร วันนี้ทำบลิกกล้าวใจอีกแล้วนะคะ มีการใส่กางเกงสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ คือถ้าไม่ใช่น้องลิซ่าเนี่ยอาจจะมีขิดกันได้ง่ายๆกันเลยนะคะคุณผู้ชม แต่พอเป็นน้องลิซ่าใส่ก็คือแซ่บมากๆเลยนะ เข้ากันได้ดีกับเสื้อรัดรูปแนวเลสซิ่งของเธอค่ะ แถมวันนี้ก็ยังมีการโยนแจกตุ๊กตาให้กับบลิงที่ญี่ปุ่นอีกต่างหาก แต่เอ๊ะ มีใครทันสังเกตหรือเปล่าตอนที่น้องลิซ่าค่ะ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนลุค เปลี่ยนทรงผมมาเป็นถักเปียแบบนี้เนี่ย น้องลิซ่าค่ะมีการติดกิ๊บเป็นลูกเจี๊ยบสีเหลืองด้วยนะคะ ที่เธอชอบอะเนาะ ก็สงสัยค่ะว่ามันจะน่ารักมากๆ จนยายเกียวค่ะ อดใจไม่ไหวนะคะ เธอทำท่าแบบว่าจะขอจิกกิ๊บติดผมของน้องลิซ่าอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมมือเนี่ยยุกยิกค่ะ อยากจะหยิบกลับไปนะ ทั้งคนทั้งกิ๊บเลยด้วยหรือเปล่านะ คือเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ จริงๆ พอน้องลิซ่าเปลี่ยนลุคทีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเลยเนาะ จากลุคเปรี้ยวๆนะคะ ก็กลายเป็นลุคเด็กน้อยน่ารักคาวาอี้กันไปค่ะ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหมีความพิเศษกว่าที่อื่นๆเลยนะ เพราะว่ามีการแจกนะโยนตุ๊กตาแจกให้กันกับบลิงที่อยู่ในคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ก็ได้กลับบ้านไปเป็นที่ระลึกกันอีกต่างหาก Born Pink Day 2 ที่ญี่ปุ่นวันนี้ก็จบไปแล้ว เจอกันอีกทีค่ะ วันที่ 15 เมษายนที่งานโคเชล่าที่จะจัดขึ้นใน LA นู่นเลยนะคะ วันนี้แอดก็เอาโมเมนต์น่ารักน่ารักนะ เก็บตกนะคะของสาวๆ blackpink จากคอนเสิร์ต Born Pink ที่ญี่ปุ่นมาฝาก แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า